เอกอนุพงศ์
ค่ะ
มท.1
มท.1 อนุพงษ์เผ่าจินดานะคะ
ว่ากันอย่างเครียดเขาจะว่าประเด็นใหญ่คงเป็นประเด็นที่เริ่มจับสัญญาการได้แล้วล่ะ มีคนปล่อยข่าว
อืม
2เป็นข่าวอัปมงคล
ใช่นั่นแหละค่ะ
3เป็นปัจจัยหลักที่ซ้ำเติมให้สถานการณ์ตลาดหุ้นประเทศไทยมันลงนรกเมื่อวันจันทร์
ใช่ซ้ำเติมกับสถานการณ์อื่นๆเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรด้วยแต่ตัวนี้เป็นตัวแรงนะคะที่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา
จากวันซืนเนี่ยนะฮะก็ขยับมาเป็นเมื่อวาน
อืม
วันอังคาร
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะฮะ
อืม
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ออกมา รับกับผู้สื่อข่าวตรงๆนะครับ 1มีคนปล่อยข่าว2เป็นข่าวอัปมงคล3วัตถุประสงค์ต้องการจะทุบตลาดหุ้น4อาจจะบวกผสมลงกับการเขย่ารัฐบาลเล็กๆเป็นการทดสอบ
อืม ความแข็งแกร่งของรัฐบาล
ความแข็งแกร่งของรัฐบาล
<laughs> ดูว่าจะแข็งแกร่งได้ขนาดไหนถ้ามาสะเทือนแบบนี้นะคะ
ถามว่าเป็นใคร
อืม
พลเอกประยุทธ์ก็พูดให้สังคมคิดต่อเยอะแยะมากมายแก่กอง พลเอกประยุทธ์เท้าความถึงพฤติการ ปั่นหุ้นเมื่อปี 2551
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์พูดถึงใครบางคน คนบางกลุ่ม
อืม
ที่เคยสร้างอะไรไว้เมื่อปี 2551 แล้วก็ย้อนกลับมาสร้างอีกครั้งในปี 2557
ค่ะปีนี้แหละค่ะ
และแล้วก็ถึง ไฮไลท์พลเอกประยุทธ์พูดถึงคนที่ลงสนามบินนั่นแหละ
อืม
พลเอกประยุทธ์พูดถึง 2551 2551 และพลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงคนที่
อืม
ลงสนามบินนั่นแหละ
อืม
ทำให้เราก็ต้องย้อนกลับไป ค้นข่าวเก่าๆนะ
ว่ามีปี51
2551 เหตุการณ์อะไรที่ ไปเกี่ยวพันกับคนลงสนามบินบ้าง
อืม
คนลงสนามบินนั้นเป็นใคร
ค่ะ
ดังนั้นเราจะให้ชมคลิปคลิปหนึ่ง
อืม
ย้ำนะครับเป็นคลิปข่าวเมื่อปี 2551 พระเอกในคลิปคือใคร
อืม
ใครคือคนลงสนามบิน
ไปดูแล้วเดี๋ยวน่าจะนึกกันได้
ชมฮะ
เชิญค่ะ
ระหว่างที่คุณผู้ชมชมกันไปนะฮะคุณผู้ฟังกลับเรียนดังนี้ครับ เป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
เมื่อปี 2551 นะฮะ
ค่ะหลังเหตุการณ์49ไปแล้ว
ในภาพเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ลงจากสนามบิน
อืม แล้วมี
เดี๋ยวไม่ใช่
เหตุการณ์
ลงจากเครื่องบิน
ลงจากเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีคนไปต้อนรับเยอะแยะมากมายแก่กองทีเดียว
สื่อก็แห่กันไปเยอะเหมือนกันวันนั้นก็ไปด้วย
ขณะที่เดินออกจากอาคาร สนามบินใช่ไหมครับอาคารผู้โดยสารมาถึงด้านหน้าอาคาร
ค่ะ อาคารผู้โดยสาร มันก็จะมีด้านหน้าที่มีพื้นที่โล่ง
เดินออกจากอาคารผู้โดยสารถึงด้านหน้าด้านนอก
ๆค่ะ
ผู้ชายคนนั้น ก้มกราบแผ่นดิน
นี่แหละคือภาพที่เป็นข่าววันนั้น
ผู้ชายคนนั้นก้มกราบแผ่นดิน บางวลีของพลเอกประยุทธ์เมื่อวานพูดไปพูดมา ทำให้สังคมคิดได้ว่าเอ๊ะ
ที่พูดถึง
ผู้ชายในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคนที่เคยก้มกราบแผ่นดินเมื่อปี 2551 หน้าอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย คือคนที่ลงสนามบินนั่นแหละ หรือเปล่า
คนก็เชื่อมโยงแล้วก็คิดย้อนกลับไปกับเหตุการณ์วันนั้น
ตรงประเด็นเลยดีกว่า
ค่ะหมายถึงใคร
พลเอกทักษิณไม่ใช่พลเอกทักษิณ
พันตำรวจโททักษิณชินวัตรคือบุคคลในภาพที่หมายถึงหรือไม่ที่พลเอก
พลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์
ใช่ค่ะ
พูดไปพูดมา เราก็มโนต่อ เอ๊ะจะหมายถึง คุณทักษิณ หรือจะหมายถึงคนในเครือข่ายคุณทักษิณ
หรือไม่
ถูกไหมถูกไหม
ใช่หรือไม่ใช่ค่ะ
ถูกไหม จะหมายถึงคุณทักษิณโดยตรงคนที่เคยก้มกราบแผ่นดินหรือหมายถึงคนในเครือข่ายคุณทักษิณ ประการหลังนั้น อาจเป็นไปได้ว่าคุณทักษิณไม่รู้เรื่อง คนในเครือข่ายทำกันไปเอง
ค่ะ
แต่ว่าภาพของคุณทักษิณก็ติดอยู่
ใช่แล้ว
อะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรจริงอะไรไม่จริงก็ว่ากันไปเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้ข่าวลือมันไม่เป็นมงคลเลย
ต้องบอกว่ามีผลกระทบเยอะต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอย่างที่คุณดนัยบอกไว้
นะครับ
จันทร์ที่8
ก็ว่ากันไป เมื่อวานตลาดหุ้นก็ยังตกต่อวันนี้ผมเข้าใจว่ายังอยู่ในอาการเซเซนะฮะ
เขาอาจจะมีเอฟเฟกต์ผลต่อเนื่องนะคะเพราะมันติดลบลงมาทุกวัน
ยังอยู่ในการเซเซนะฮะ ผมเชื่อว่าหลังจากแผ่นดินไหวมันต้องมี after shock after shock โชคดีก็
หยุดเร็ว
สักครั้งสองครั้งโชคร้ายมัน after shock เขย่ากันเป็นร้อยครั้งอาจจะเขย่ากันทั้งสัปดาห์หรือเขย่าถึงสิ้นปี
จะทั้งอาทิตย์ไหมเนี่ย โอ้โหอันนั้นยิ่งเศร้าใจกันใหญ่เลยนะ
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งต้องกราบเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
เรื่องอะไรคะ
รัฐบาลคสช.นี่โชคร้ายนะ
ทำไมคะ
ปลายปีจะเคลื่อนสู่โหมดปีใหม่
ช่วงแห่งความสุข
เป็นห่วงเวลาที่ รัฐบาลคสช.ก็ประกาศ แล้วก็ที่จะคิดค้นคิดค้นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนนะฮะ
ของขวัญ ทุกกระทรวงเขาคิดกันหมดนะของขวัญให้ประชาชนเนี่ย
อ
ค่ะ
ยู่ๆกลางเดือนธันวาคมนะฮะก่อนปีใหม่แค่2 อาทิตย์นะฮะดันมีเรื่องแทรกซ้อนเข้ามาปล่อยข่าวลือทุบตลาด
โอ้โห
ถูกไหม
ใช่
อารมณ์ขุ่นมัวเศร้าหมอง
เศร้าสิ
แต่ว่าขณะนี้กำลังจะมีเรื่องเศร้าหมองอีกเรื่องหนึ่ง ทับซ้อนเข้ามา
อืม อีกแล้วหรือ
ใช่
โอ้โห อันนี้ก็หนักกันแล้วนะหลายคนบอก
น้ำมันในตลาดโลกเนี่ย ถ้านับถึงวันนี้มันลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ลงไปเยอะมากหลุด 60ไปแล้วอะ
ในช่วงเวลาสั้นๆในช่วงเวลาสั้นๆเชื่อไหมครับแค่เดือนสองเดือนกระมัง
ลงต่อเนื่อง
แค่เดือนสองเดือนกระมังราคาน้ำมันโลกเนี่ยมันลงมาถึง 50% ผลกระทบกระแทกไปที่ประเทศที่มีรายได้หลักจากการส่งออกน้ำมัน
ใช่ ค่ะอันนี้โดยตรง
อย่างเช่นรัสเซียในเศรษฐกิจหลักเนี่ยเขาพึ่งจากการเขาก็พึ่งการส่งออกน้ำมัน
ค่ะ
เขาพึ่งการส่งออกก๊าซถูกไหม
ค่ะ
คราวนี้อาการมันก็ไปออกที่ระบบการเงินของรัสเซียค่าเงินรูเบิลของรัสเซียเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
ร่วงหล่นพอสมควร
โทรจิต ลืมต่อสาย
อืม
จริงๆสุดยอดเลย
อืมอ่ะ
คือ <laughs> ทำไมจิตใจไม่อยู่กับเนื้อไม่อยู่กับตัวทำไมมันวอกแวก
เข้ามาประเด็นเรื่องของเงินรัสเซีย ที่มันร่วง
น้ำมันโลกตก กระทบรัสเซีย
อืม
แรงด้วย ค่าเงินรูเบิลเนี่ยเริ่มบั่นป่วน
ค่ะ
รัสเซียจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อพยุงค่าเงินรูเบิล
ขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย
จาก 10.5% ขึ้นพรวดเดียวเป็น
เป็น 17
17%
ใช่ค่ะ
เพื่อประคองค่าเงินรูเบิลสถานการณ์คล้ายต้มยำกุ้งเป๊ะเลย
อืม
ต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเพื่อค้ำค่าเงินบาทเอาไว้
ค่ะ
เอาละครับเราจะไปกันที่
ดร.กอบศักดิ์ ภูตระกูลนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและก็ตลาดทุนนะคะผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพแล้วก็เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติด้วยหลายตำแหน่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับดร.กอบศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดร.
ครับสวัสดีนายสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ครับครับดร.ฮะ วิกฤตน้ำมันโลกนะฮะมันไปประหลอดแตกที่รัสเซียซึ่งพึ่งพาการขายน้ำมันเป็นด้านหลักกันนะครับ
ครับ
มันจะไปถึงไหนฮะอย่างแรกที่เห็นก็คือค่าเงินรูเบิลเนี่ยมันอ่อนยุบยับยุบยับเลย รัสเซียต้องขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเพื่อค้ำค่าเงินเอาไว้
ครับ ครับ
และก็ทำให้กระเพื่อมกันทั้งโลกนะฮะ
อืม
มันจะไปต่ออย่างไรครับผล
ครับ
ค่ะ
กระทบครับ
ดูแล้วเป็นไงคะ
ครับ ผมคิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องของรัสเซียเนี่ยเราเห็นปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
คือที่มาขึ้น ดอกเบี้ยกันหรือว่าค่าเงินรูเบิลเนี่ยอ่อนลงในวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นช่วงท้ายๆของกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันเริ่มตั้งแต่สมัยที่มีปัญหาเรื่องของยูเครนครับ
ครับ เพราะมัน
แล้วก็
วิกฤตมันก่อตัวตั้งแต่ครั้งเกิดสงครามยูเครนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ คือตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยค่าเงินของรัสเซียเองก็ค่อยๆ อ่อนค่าลงมาครับ
อืม
จากประมาณ 30 กว่าๆเนี่ยก็มา40
อืม
กว่าๆ50ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยทุกคนก็จับตามองนะครับแต่มันค่อยๆไหลไง
50 รูเบิลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
ใช่ใช่
ครับครับ
ก็คือค่อยๆไหลลงมา
อือ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มกังวลใจว่าเอ๊ะมันกำลังเกิดอะไรขึ้น
ฮึ ครับ
แล้วตัวของ
อืม
กระบวนการการต่อสู้เรื่องของยูเครนซึ่งนำมาถึงเรื่องของการ sanction เนี่ยจะทำให้ตัวของรัสเซียเนี่ยได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่า
อือฮึ อือฮึ
นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยตัวของน้ำมันที่อ่อนค่าลงเนี่ยก็ส่งผลกระทบ
ครับ
ตัวของน้ำมันนะครับมีนัยยะอย่างยิ่งเพราะว่าตัวของรัสเซียเนี่ยพึ่งพา
ครับ
ตัวของน้ำมันเนี่ยเป็นการส่งออกเป็นสัดส่วนที่ใหญ่และขณะ
อืม ค่ะ
ครับ
เดียวกันนอกจากนั้นเนี่ยรัฐบาลเองก็พึ่งพารายได้จากน้ำมันเนี่ยเป็นรายได้สำคัญในการ
ครับ
เก็บเงินเข้ารัฐเช่นเดียวกัน
อืม
งั้นพอถึงเวลาที่ราคาน้ำมันลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดจำได้นะครับคุณดนัย
ครับ อือฮึ ครับ
เมื่อประมาณเมื่อสักกลางปีเนี่ยมันก็110ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้เหลือ50เหลือจะ40ละ40กว่าๆอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจ
มันหายไปมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ
ครึ่งหนึ่งใช่ครับ
อืม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเขาเองเนี่ยการที่เขาส่งน้ำมันออกไปแล้วก็ได้เงินกลับมา เป็นดอลลาร์เนี่ยได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยเขาก็จะลำบากมาก
ครับ
อืมค่ะ
แต่สำหรับหลายคนนะครับบอกว่ารัฐบาลรัสเซียเองเนี่ยการที่ค่าเงินอ่อนไปครึ่งหนึ่งเช่นกันเนี่ยก็ทำให้รายได้ของรัฐบาลเนี่ยเท่าเดิม
ครับ อืม
อืม
คิดง่ายๆคือว่า
ครับ
ถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้พึ่งพา เป็นดอลลาร์อย่างเดียวนะครับก็พึ่งพาเป็นรูเบิลใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่ตัวของค่าเงินตกไปเนี่ยมันก็ช่วยบรรเทาการที่ราคาน้ำมันตกไปได้พอสมควรเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ ครับ
พอตีกลับเป็นเงินท้องถิ่นเนี่ยราคาน้ำมันที่ขายได้ก็ยังขายได้ราคาเดิม
อ๋อครับ
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
งั้นสำหรับตัวของรายได้ภาครัฐเนี่ยไม่ถูกกระทบ
อืม
อือฮึ
ที่ถูกกระทบจริงๆก็คือรายได้ที่เป็นเงินดอลลาร์ที่หายไป
ใช่
ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
บางอันต้องจ่ายหนี้คืนบางอันต้องเป็นเงินไหลเข้าเงินสำรอง
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถ่วงเข้ามาจนกระทั่งถึงเมื่อประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ ครับ
อืมค่ะ
เสร็จแล้วผมคิดว่ากระบวนการของการที่ ราคาน้ำมันตกลงเพิ่มเติมในช่วงหลังๆเนี่ย
ครับ
มันซ้ำเติมให้ทุกอย่างเนี่ยย่ำแย่ลงจากเดิมมากเพราะว่าพอ คิดง่ายๆครับมันมีแผลอยู่แล้วไงครับ
ครับ
แล้วพอหลังจากตัวของ กระบวนการ การเก็งกำไรต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของ ค่าเงินรูเบิลเนี่ยวิ่งไปไกลเลยครับอย่างเมื่อคืนนี้ไปถึง80ครับ
ครับ
โอ้ค่ะ
80 รูเบิล
80
อ่อนค่าลงมา
80 80
ต่อดอลลาร์สหรัฐนะ
10 รูเบิล
ใช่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 คือ
ครับ มันเคยอยู่ในระดับ30กว่ารูเบิล
ใช่ใช่ใช่
ขยับไปที่ 50รูเบิลแต่ว่าเมื่อคืนมันอ่อนทะลุ80รูเบิลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือภายใน2วันเนี่ยหายไป 18%
ผมนึกถึงสมัยต้มยำกุ้งบ้านเราเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยครับ
โอ้โห
นี่แล้วผมขอบอกนะครับว่าที่ขึ้นดอกเบี้ยกันเยอะๆเนี่ยก็คือสไตล์ของ IMF เป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ผมมองเห็นเลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือว่า
อืมค่ะ
IMF ก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยเงินไหลออกต้องจัดการมันนะ
อือฮึ อือฮึ
แล้ววิธีการจัดการที่สำคัญก็คือต้องขึ้นเพื่ออะไรเพราะว่าตอนนี้มันที่เป็นทำอย่างนี้ได้ก็คือมีคนกำลังเก็งกำไรมันอยู่
ครับ
และคนที่เก็งกำไรมากที่สุดก็ไม่ใช่คนข้างนอกนะครับคือคนข้างใน
อืม
ครับ
อืม
คือคนที่เวลามีปัญหาลักษณะนี้คือไอ้คนข้างในเนี่ยมันเก็งกำไรกันเอง
ครับ
อย่างผมได้ข่าวเมื่อคืนเนี่ยมีบริษ
อืม
ครับ
ัทหนึ่งที่สำคัญของตัวของ รัสเซียกู้เงินมาเนี่ย
อือฮึ
อืม
ก็พยายามที่จะแปลง เงินที่กู้มาเนี่ยให้เป็น
อือฮึ
เงินสกุล ตอนนี้คือเงินเป็นเงินดอลลาร์
เขากู้เป็นเงินสกุลไหนนะฮะ
อืม
เขากู้เป็นเงินสกุลท้องถิ่นเข้าใจว่าอย่างนั้น
อ๋อกู้
อืม
เสร็จแล้ว
เป็นเงินรูเบิล
รูเบิลแต่จะแปลงเป็น
ใช่ใช่
อือฮึ
ดอลลาร์
ใช่ใช่เพราะว่าเขาเก่งไงครับว่าเหมือนกับคิดง่ายๆเหมือนกับเมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
ตอนที่
ครับ
เราอยู่ที่50จำได้ไหมครับ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเริ่ม25ใช่ไหมครับเงินไป
ค่ะ
ครับ
56เนี่ย
ครับ
บริษัทก็ต้องเก็งว่า56นี่มันเวอร์สุดๆแล้วล่ะ
ครับ อือฮึ
งั้นถ้าเกิด56ก็ล็อกเอาไว้ที่ตรงนี้แหละ
ครับ
ที่เป็นเงินสกุลอื่นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยก็จะสามารถจ่ายคืนได้ถูกๆในช่วงหลัง
อือฮึ อ๋อครับ
เนี่ยผมคิดว่าเขาก็ทำกันลักษณะนี้
อืม ไปเก็งกำไรค่าเงิน
อือฮึ
ใช่
อืม
คือคนเก็งกำไรมีเยอะแยะเลยครับขณะนี้แล้วโดยเฉพาะคนท้องถิ่น
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็พยายามต่อสู้โดยการที่การจะเก็งกำไรได้เนี่ยก็ต้องมีเงินท้องถิ่นมาเก็งนะครับ
ครับ
แล้วพอมีเงินท้องถิ่นมาเก็งเนี่ยก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ย ยิ่งลำบากเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเนี่ย ต้องพยายามขึ้นดอกเบี้ยไปเพื่อให้คนมีความรู้สึกว่านะถอนเงินมาเนี่ยไม่คุ้มเลยนะ
อืม
ต้นทุนทั้ง17% ในการที่จะมาเก็งกำไรเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้
อือฮึ ครับ ครับครับ
อืม
เขาก็เลยอยากจะหยุดการเก็งกำไรขึ้น
อ๋อครับ
ผมว่าทั้งหมดนี้กำลังต่อสู้ดิ้นรนอย่างยิ่งแต่ว่าที่น่าสนใจนะครับ
อืม
ก็คือว่าเมื่อวานเนี่ยตอนที่มีการขึ้นดอกเบี้ยไป
ครับ
ทั้งหมด 6.5% เนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าค่าเงินก็แข็งค่าขึ้นมาตามที่ธนาคารกลางต้องการ
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นภาพเลยนะครับว่าทำอะไรก็คือว่าข้างหนึ่งขึ้นดอกเบี้ยอีกข้างหนึ่งเนี่ยเอาเงินสำรองไปกดค่าเงินให้ลงไป
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้ทุกคนอยากจะเชื่อว่านะจบละขึ้นดอกเบี้ยค่าเงินแข็งจบละ
อือฮึ
ค่ะ
เพราะเขามีเงินสำรองเกือบ 500,000 ล้านเลยครับ
500,000 ล้านดอลลาร์นะฮะ
400,000 กว่าล้าน ใช่เยอะมากเลยนะครับเมืองไทยมีเงินสำรองแค่ 200,000 ล้านแล้วตอนที่เราเกิดวิกฤตเนี่ยเรามีอยู่
อืม
50,000 ล้านจำได้ไหมครับ
ครับ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็เหลือประมาณ
ครับ
5,500 ล้านหายไปเกือบหมดอะ แต่ว่าของเขาเนี่ยเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยข้างหนึ่งเอาเงินสำรองที่มีบางส่วนเนี่ยมากดค่าเงิน
อืม
แล้วปรากฏค่าเงินก็คิดว่าทุกคนจะเชื่อแล้วปรากฏว่าค่าเงินมันแข็งขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
10% แล้วพอหลังจากเลิกทำเนี่ยแป๊บเดียวมันกลับไปเลยมันอ่อนค่าไป80ครับ
ครับ
อืมค่ะ
โอ้โหผมบอกได้เลยว่าภายในวันเดียวเนี่ยค่าเงินสวิงอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้ ตัวสถานการณ์ในตลาดการเงินโลกเนี่ยผันผวนขึ้นมาหลังจากนั้น
ครับครับเหมือนสมัยต้มยำกุ้งของประเทศไทยเป๊ะๆเลยก็คือเอาทุนสำรองเนี่ยไปสู้ค่าเงินจนกระทั่งหมดหน้าตักเลยฮะ
อืม
ยังครับนี่คือความแตกต่างนี่คือความแตกต่าง
อืม
ของเราอ่ะ
รัสเซียก็มีทุนสำรองเยอะอ่ะ
ใช่คือที่เกิดถามผมว่าผมกังวลใจในรัสเซียหรือเปล่าณขณะนี้
อืมครับ
อืม
ผมคิดว่า ความกังวลใจเนี่ยมีแต่ผมคิดว่าพอคิดอย่างที่บอกไงครับว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะไงครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
คือคนก็ต้องมองว่าปัญหาของรัสเซียเนี่ยคือปัญหาสองอย่างก็คือโดน sanction จากการไปซ่าที่ยูเครนเอาไว้
ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือว่าเป็นปัญหาจากน้ำมัน
อืม
อือฮึ
เขาก็ต้องมองถามว่ามีประเทศทั่วโลกที่มีปัญหาที่ไปลักษณะนี้ที่โดน
ครับ ครับ
sanction แล้วก็มีปัญหาน้ำมันพร้อม
ครับ
อืม
ครับ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ครับครับ
เวลาที่นักลงทุนเห็นประเทศไหนเจ๊งอย่างเงี้ยเขาจะถามว่ามีประเทศอื่นเหมือนประเทศนี้หรือเปล่า แล้วยัง
อืม
อืม
โชคดีว่าของยูเครนเนี่ยไอ้ของรัสเซียเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นปัญหาเฉพาะทั้งสองอย่างเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของกระบวนการที่มันจะลุกลามไปประเทศอื่นเนี่ยมันจะมีบ้างแต่ไม่เยอะเพราะว่าถ้าเกิดมัน
อืม
เหมือนกันเนี่ยเหมือนสมัยที่เกิดเมืองไทยกับมาเลเซียอินโดนีเซียเกาหลีใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ ครับ
นี่คือคนเป็นโรคเดียวกันเขาก็ต้องบอกโอ้ยคนนี้ก็เหมือนกับอีกคนหนึ่งป่วยลักษณะเดียวกันต้องไปแน่
ครับ ครับ
แต่ของรัสเซียเนี่ยมันเป็นโรคเฉพาะของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยความตื่นกลัวความแพร่กระจายเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไม่มากนัก
เอ๊ะแต่เห็นเขาบอกว่ามันกระทบ ความเชื่อมั่นประเทศเกิดใหม่ทั่วโลกแล้วก็เกิดการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นเทขายหุ้นทั่วโลกอะไรประมาณนั้นนะฮะ
มีครับ มีผมคิดว่ามีแต่ว่ามีจะมากน้อยแค่ไหนไงครับ
ครับ อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นก็คืออันที่หนึ่งคือว่าเขาเป็นประเทศที่มีปัญหาเฉพาะ
ครับ
ประเทศที่อันที่สองก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัสเซียณขณะนี้เนี่ยมีเงินสำรองเยอะ
ครับ ครับ
เงินสำรองของรัสเซียเนี่ยมีอยู่ประมาณ 400,000 ล้านในขณะที่
อืม
เมืองไทยณวันที่เราเจ๊งเนี่ยเรามีอยู่500 ล้าน
อืม
500 กับ 400,000 นะครับต่างกันเยอะมาก
โอเค 4แสนล้าน4แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในทุนสำรองของประเทศรัสเซียมันมากพอที่เขายังจะเล่นได้เรื่อยๆแล้วฮะ
เพราะฉะนั้น ใช่ ผมคิดว่า เขาเนี่ย ต้องเข้าใจว่าเล่นเรื่อยๆคืออะไรครับหมายความว่าอย่างเมืองไทยณขณะนั้นเนี่ย
ก็ คือเขาจะแก้ปัญหาแบบเดียวกัน
ไปพยุง
แบบ IMF อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเขาไม่หมดแล้วฮะ
อย่างเมืองไทยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราเนี่ย สู้ตั้งแต่ด่านแรกเลยครับที่ 25 บาท
ครับ ครับ
จนกระทั่งหมดหน้าตักก็คืออะไรคือว่าเราไม่ยอมแพ้ตอน25 บาทแล้ว
อืม
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องเห็นว่า25 บาทมันต้องไป50แน่เลยอะถ้าเกิดเก็ง
อืม
อืม
กำไรวันนี้ก็ต้องกำไรเยอะใช่ไหมครับอย่างน้อยก็
อืมครับครับ
ค่ะ
35แต่ตอนนี้ที่รัสเซียเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 80เมื่อเช้านี้ตกลงมาเหลือ26
อืม
68หรือ70เนี่ยแถวๆนั้น
ค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่30ไป80เนี่ยโอ้มันก็ตกไปเยอะแล้ว
ครับ
อืม
ครับ
งั้นคนจะเก็งกำไรเนี่ยไอ้การที่ค่าเงินอ่อนไปเยอะเนี่ยมันทำให้ สมรภูมิในการต่อสู้เนี่ยกลับไปสู่ความได้เปรียบของธนาคารกลางเข้าใจไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
งั้นอย่างของเราสู้ที่25 เนี่ยเราเสียเปรียบแต่เขาสู้ที่
ครับ ครับ ครับ
80หรือ70เนี่ย
ครับ
เขาธนาคารกลางได้เปรียบแล้วมีเงินหน้าตักเยอะกว่าเราแยะงั้นสำหรับผมคิดว่าเขาสามารถทำอย่างนี้ได้ก็คือว่า
ครับ อืม
ก็อาจจะปล่อยให้มันอ่อนอีกนิดนึงแล้วก็ไปตั้งหน้าตักกันสู้ที่ประมาณ 80เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ อืม
ครับ
จะเป็นสถานการณ์ที่สามารถ
ครับ
ได้ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าในที่สุดรัสเซียเขาจะเอาปัญหาของเขาอยู่
อืมรับมือ
แต่อาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อยเท่านั้นเอง
ผมคิดว่า ดูจากสถานการณ์เขาขณะนี้เนี่ย เขายังมีลูกเล่นที่ทำได้เพราะเขาไม่ได้สู้เหมือนกับเราสู้
อืม
อืม
เขาปล่อยมันมาก่อนความจริงเขาเสียเงินไปเยอะนะครับปีนี้เ
อืม อืม
อืม
ขาเสียเงินไปแล้ว 80,000 ล้าน
ค่ะก่อน
อืม
80,000 ล้าน
หน้า
80,000 ล้านเหรียญสหรัฐอืม
ดอลลาร์ ใช่ประมาณ 20% ของเงินสำรองที่เขามี
อืม
อืม
แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะในขณะที่เราครั้งนั้นหายไป
อืม
95%
อืมเงินเขาเยอะเงินเขามีเงิน
อืมอืมโอเคโอเค
เงินเขาเยอะ
สำรองเยอะ ค่ะ
งั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะมีความผันผวนในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนของเขาแต่ว่าระยะยาวเนี่ยเขายังมีทุนที่จะกลับมาได้พอสมควร
อืม อืม อืมอืม
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าราคาน้ำมันเนี่ยวันนี้มันไปที่ประมาณ50ต้นๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาถือว่าอันนั้นก็นี่ก็โอเวอร์ชูตเหมือนกันก็คือว่า คนแตกตื่นพอสมควร
ครับ
แล้วผมไม่คิดว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะต่ำได้ขนาดนั้นนานเกินไป
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดเมื่อไหร่ราคาน้ำมันปรับขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์ในรัสเซียก็จะดีขึ้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
อืมอืม
อาจารย์คะกลับมาดูตลาดบ้านเราเป็นยังไงคะ ของไทย
ตลาดบ้านเราต้องทำใจครับ
อ้าว
ตลาดบ้านเราเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่ปัญหาจากเขา
อืม
ปัญหาของเราก็คือเราเล่นกันเอง
เล่นกันเอง
แล้วก็เราก็ไปปล่อยข่าวหรืออะไรก็ไม่รู้แย่มาก
อืม
หมายถึงหมายถึงตลาดหุ้นใช่ไหมครับ
คือ ตลาดหุ้นครับใช่ใช่ตลาด
คนในตลาดหุ้น
ครับครับอืม
หุ้นใช่ ใช่มันแย่คือผมคิดว่าเป็นสิ่งดูสิครับอยู่ๆก็ตกไป100 กว่าจุดเพราะอะไรล่ะครับ
ครับครับ
อืม
คนหนีตายครับวันนั้น
ครับครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยไม่สนใจแล้วว่าจริงไม่จริงแต่เห็นแล้วว่า ทุนมันตกอย่างนี้ถ้าจะจริง
ครับ
ผมเลยบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก
อืม
ครับ
เลยเพราะว่าไม่ใช่คนอื่นเลยครับเราทั้งนั้น
คนไทยเล่นกันเองโอเค
ทำกันเอง
ใช่
โอเคโอเคทีนี้ผลกระทบจากรัสเซียจะมีมาถึงตลาดเงินหรือค่าเงินของเราบ้างไหมครับ
อืม
ผมคิดว่ามีผมคิดว่าณขณะนี้เนี่ยเงินมันก็อาจจะมีไหลออกบ้างแต่ผมคิดว่าในสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยเรามีความสามารถที่จะบริหารจัดการตนเองได้พอสมควร
ครับ
อืม
คือเรามีเงินสำรองประมาณเกือบ 170,000 ล้าน
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยตัวของสถานการณ์เมืองไทยก็มีความเข้มแข็งมากผมคิดว่า
อืมหืม
ครั้งนี้เขา ก็จะเหมือนสมัยที่อาร์เจนตินาเป็นตอนต้นปีจำได้ไหมครับก็เป็นอย่างนี้แหละอาร์เจนตินาก็
อืม
อืม
อ่อนค่าไป 10% ในวันเดียว
ครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะปั่นป่วนเล็กน้อยแล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้
ครับ ครับ
อืม
ผมคิดว่าครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน
ครับ โอเค
อืม
บรรทัดสุดท้ายครับดรกอบศักดิ์ครับ ปัจจัยภายนอกอาจจะมีผลกระทบแต่ว่าระยะสั้นและน่าจะเอาอยู่ไอ้ที่น่ากลัวก็คือปัจจัยภายในคนไทยเล่นกันเองว่างั้นเถอะ
ปัจจัยภายใน
<laughs> คนไทยเล่นกันเองนะฮะเรื่องปล่อยข่าว
คนไทยใช่คือ
นี่คือปัญหาหลัก
อืม
คุณคิดอย่างคุณเอาอะไรมาคิดอ่ะมันคือมันแย่ครับคือผมบอกได้เลยว่า
อืม อืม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 
มันทำร้ายตัวเองอ่ะ
อืม
อืม
แล้วผมคิดว่าผมคิดว่าการที่จะไปหาคนเอาคนที่เป็นคนปล่อยต้นข่าวออกมาเนี่ยผมว่าดี เพราะว่าลักษณะนี้ไม่ควรจะเกิดในประเทศไทยเพราะว่าขอโทษนะครับ
ครับ
ความเสียหายมันมีจริงๆนะ
ครับ
ทั้งที่มันเด้งกลับคืนมา100
อืม
จุดใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ความเสียหายคืออะไรครับเพราะว่าเวลานักลงทุนต่างชาติเนี่ยมองสินทรัพย์ไหนๆเนี่ยเขาก็ต้องมองว่าสินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงปลอดภัยหรือเปล่า
ครับ
อืม
เป็นสินทรัพย์ประเภทไหน
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาตาหน้าแล้วว่าสินทรัพย์ประเทศเมืองไทยเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่
ครับ
เด้งได้
อืม
ตกได้เด้งได้
อืม
ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความ
ไม่มั่นคงละ
ไม่มั่นคงยกตัวอย่างเช่นหุ้นแบงก์ผมอะครับ
อืม อืม
<laughs> หุ้นแบงก์ผมเนี่ยคือขณะที่คนอื่นลงเราก็ลงไม่มากนะครับ
อืม
แล้วเวลาเขาเด้งขึ้นเราก็ขึ้นไม่มากกันในสายตาทุกคนก็คือว่าหุ้นเนี้ยไปเรื่อยๆเห็นไหมครับไม่หวือหวา
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้คนมองประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยว่าเป็นหุ้นหวือหวาในสายตาเขาเป็นสินทรัพย์หวือหวา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราทำตัวเองอย่างนี้มากขึ้นไปเขา
อืม
ครับ
จะกล่าวเรื่อยๆว่าเมืองไทยมีอย่างนี้เกิด
เหมารวมไปเลย
ครับครับ
ใช่
อืม
ครับโอเคโอเค
มัน มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆไม่ดีไม่
ค่ะค่ะ
โอเค
ดีครับ
เอาละครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับดรกอบศักดิ์ฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะค
ครับ
ครับครับ
ะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดรกอบศักดิ์ ภูตระกูลค่ะ
ดรกอบศักดิ์เนี่ย ด้านหนึ่งก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ที่แบงก์กรุงเทพ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็สวมหมวกสมาชิกสปช
สปชทางด้านเศรษฐศาสตร์
นะ ก็สรุปก็คือ แผ่นดินไหวที่รัสเซีย
ที่รัสเซีย
after shock อาจจะ ฟาดมาถึงประเทศไทยบ้างแต่ก็เล็กน้อย
อืม เล็กน้อยไม่ได้น่าห่วงแต่ที่ต้องห่วงคือห่วงคนไทยทำกันเอง
เอ้า
ค่ะไปพักกันสักครู่นะคะ